2,000 10,000เฮ้ย เฮ้ย ฟาร์มได้ไงเนี่ย ฟาร์มยังไงอะ สำหรับ Red It เมื่อกี้นะครับที่นัทได้เปิดไปนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าเขาทำได้ยังไงนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับ วันนี้นะครับนัทมีเทคนิคเกี่ยวกับการฟาร์ม Chaos Dungeon ที่ใช้เวลาน้อยและคุ้มค่ามากที่สุดให้เพื่อนๆครับไปดูกันเลยครับนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยนะครับว่าทำไมเราต้องฟาร์ม Chaos Dungeon ถ้าเพื่อนๆขึ้นถึง tier 3แล้วอยู่ที่ประมาณ 1,320 1,340 เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าไอเทมต่างๆเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถแลกได้แทบจะไม่จำกัดเลยก็คือ 99 ครั้งนั่นเองนะครับแต่การที่เพื่อนๆแลกไปแล้วนะครับมันจะทำให้ทุกๆ ครั้งที่เพื่อนๆแลกนะครับ cost หรือว่า Shard of Purification เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นทุกๆ ครั้งที่เพื่อนๆแลกไป ฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องฟาร์ม Chaos Dungeon เพื่อที่จะหาอันนี้มาและเอาอันนี้ไปแลกนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบสร้างตัวเด็กแล้วฟาร์มตัวเด็กแล้วแล้วอยากจะใช้ตัวหลักหรือว่าเคลียร์ daily แล้วแล้วอยากจะฟาร์ม Chaos Dungeon เพื่อที่จะอัพ i level หรืออัพ gear score ของตัวละครหลักของเพื่อนๆนะครับอ่ะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะครับว่า Chaos Dungeon เวลาเราจะฟาร์มเนี่ยเราต้องฟาร์มที่เลเวลสูงที่สุดนะครับสำหรับนัดตอนนี้ก็อยู่ที่ 1385 นัดก็จะฟาร์มที่ 1385 ถ้าสมมตินัดฟาร์มต่ำกว่านั้น มันจะได้น้อยกว่านั้นเนาะแต่การที่จะฟาร์มอย่างเงี้ยเพื่อนๆต้องฟาร์ม 2 ครั้งแรกหรือว่า Daily ไปแล้วนั่นเองเพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะครับว่าการฟาร์ม Chaos Dungeon เนี่ยเราจะได้โบนัสหรือว่าเราจะได้ของเนี่ยแค่ 2 ครั้งแรก และหลังจากนั้นนะครับเราจะได้ไอ shard นี้มาแทนก็คือ Shard of Purification นะครับสำหรับการฟาร์มนะครับเดี๋ยวนัทจะแนะนำเกี่ยวกับ setup ก่อนนะครับ เพื่อนๆอาจจะ setup แบบเป็นการ setup skill ที่เหมาะสำหรับ Chaos Dungeon ก็คือเป็น skill AOE และแรงนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกแบบ skill ที่แบบเพิ่ม AOE แล้วก็เพิ่มความแรงไปได้เลยนะครับ ก็แยกออกมาจาก Raid Boss หรือว่า PVP ของเพื่อนๆนะครับอ่ะส่วน Engraving นะครับที่นัดแนะนำนะครับสำหรับ Engraving ที่นัดแนะนำนัดแนะนำเป็น Preemptive Strike แล้วก็ Awakening นะครับ2อันนี้ถือว่าจำเป็นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะ Chaos Dungeon มันเป็นดันกีกี้อยู่แล้ว แต่ถ้ามีมันก็จะทำให้ run ของเราเนี่ย ไปได้ไกลแล้วก็ไปได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเทคนิคคือยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับห้องแรกนะครับ เพื่อนๆก็เคลียร์มอนไปปกตินะครับถ้าสมมุติเพื่อนๆมี Preemptive Strike นะครับอย่างที่นัดได้บอกไปนะครับ เพื่อนๆจะใส่ skill ใส่ monster เนี่ยเป็น one shot เลยก็คือเป็น skill เดียว ถ้ามอนอ่ะ Preemptive Strike นะครับความสามารถของมันก็คือมันจะโจมตี monster ที่ต่ำกว่า Challenger ก็คือตั้งแต่ monster สีเหลืองลงมานะครับ ตี damage เป็น crit damage 160%เพื่อนๆก็จะสามารถ one shot monster ได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็กดไปมันจะทำให้การฟาร์มของเพื่อนๆเนี่ยเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เทคนิคหลักๆของเพื่อนๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยครับเคลียร์มอนนะครับไปจนถึง 16%นะครับไม่ต้องเคลียร์หมดห้องนะ และเพื่อนๆรีบเข้าห้อง 2 เลยนะครับ ห้อง 2 เนี่ยมันจะ tricky นิดนึงนะครับ tricky นิดนึงคืออะไรให้เพื่อนๆนะครับเปิดเข้ามานะครับคอมนัชชานะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดเข้ามาแล้วเพื่อนๆวิ่งลากมอนให้ได้มากที่สุดนะครับโดยตัวที่เราจะโฟกัสก็คือจะเป็นตัว Challenger หรือบอสไอตัวเขาควายสีเหลืองนั่นเองแล้วให้เพื่อนๆนะครับกด Awakening Skill นะครับ มันแทบจะ one shot monster พวกนี้เลยนะครับ ปุ๊บถ้าเพื่อนๆมี skill แรงกว่านี้ก็กดไปก็ได้นะครับเหตุผลว่าทำไมเราถึงกด Awakening Skill เพราะว่าเราสามารถที่จะกดและเราสามารถที่จะเคลียร์มอนและ cooldown มันจะวนใหม่ทีตอนบอสสีแดงขึ้นมานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะครับ ก็คือเราจะเจอบอสสีเหลือง2ชุดนั่นเองก็คือ6ตัวนะครับชุดละ3ตัวนะเราก็ลากเหมือนเดิมนะครับชุดที่2เราก็ลากเหมือนเดิม ปุ๊บนัดก็ลากปุ๊บมานะครับ แต่ข้อควรระวังที่นัดอยากจะบอกก็คือควรที่จะใช้ Awakening Skill ที่ Challenger หรือบอสเหลืองชุดแรกนะครับอย่าไปใช้ชุดที่2นะครับไม่งั้น cooldown skill Awakening มันจะกลับมาไม่ทันยกเว้นเสียแต่ว่าเพื่อนๆจะมี Awakening Engraving Level 3 นะครับอันนี้สามารถกดได้นะแต่ยังไงก็กดอันแรกก็คุ้มกว่าอยู่ดีนะครับอันนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะอีกตัวหนึ่งมันไม่ยอมมานะ ปุ๊บแล้วพอเพื่อนๆฆ่าไอ้ตัวเหลืองไปแล้วนะครับเดี๋ยวบอสตัวแดงมันจะออกมานะไอ้ตัวนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะโอเคปุ๊บนะครับแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณเนี่ยครับประมาณ 47% นะครับบอสสีแดงจะออกมานะครับตัวนี้ก็ให้เพื่อนๆกด Awakening Skill ไปอีกทีนะครับ ถ้าสำหรับใครที่เล่นเป็น Sorceress นัดแนะนำให้เอาไอ้ Awakening Skill สายฟ้ามาก็ดีนะครับมันก็จะเร็วปุ๊บนะครับ อันนี้เป็น Tricky Part ของ ชั้นที่2นะครับถ้าเพื่อนๆไม่เจอสีทอง Portal สีทองหรือสีแดงนะครับอย่างนี้นะอันนี้คือเรียกว่าสีแดงนะให้เพื่อนๆกด leave ได้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเจอสีทองหรือสีแดงนะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับไม่ต้องเคลียร์มอนนะกดเข้าไปปุ๊บนะครับ พอเพื่อนๆกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะเจอบอสถ้าสมมุติเป็นสีแดงก็จะเจอบอสเนาะก็พยายามฆ่ามันให้ได้มากให้ได้เร็วที่สุดนะครับซึ่งเทคนิคเนี่ยถ้าเราฆ่าบอสสีแดงไปแล้วนะครับ Awakening Skill เราอะจะกลับมาทันทีนะครับ ก็ให้เราฆ่ามอนตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะครับถ้าเป็นสีทองก็เหมือนกันครับก็คือฟาร์มนั่นแหละเนี่ยคือเวลาเราฆ่าปุ๊บมันจะ drop Fighting Spirit นะครับให้เพื่อนๆเก็บ Fighting Spirit และรีบฆ่า monster ให้ได้ภายใน5วินั้นนะครับ เพราะว่าคือ monster เนี่ยมันจะถึกเหมือนกันนะในมุมมองนะมันไม่ใช่แบบเป็น monster กีกี้นะครับพอยิ่งสูงไปอ่ะมันจะถึกมากๆและ skill มันโคตรแรงเลยนะจะบอกให้นะครับ ฉะนั้นเทคนิคในการฆ่าตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกนะครับเก็บ Fighting Spirit แล้วค่อยฆ่านะครับเพราะถ้าสมมติเพื่อนเพื่อนฆ่าเฉยๆอ่ะ damage ของเราเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยปุ๊บนะครับเพื่อนๆก็เก็บของพอเก็บของเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆจะได้ของมาเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็แค่กด leave ปุ๊บนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการเหมือนกับ fast through หรือว่า การที่เพื่อนๆจะฟาร์ม Chaos Dungeon ได้รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ โดยการที่ได้ mat เยอะที่สุด แล้วก็ใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเคลียร์ daily ไปแล้วนะ ก็คือเคลียร์ 2 ครั้งแรกต่อวันไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่เพื่อนๆจะฟาร์ม Shard of Purification แล้วก็พวกแบบหิน stone ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอัปเกรดเกราะหรืออัปเกรดอาวุธของเพื่อนๆนะครับ แล้วพอเพื่อนๆได้มานะครับ เพื่อนๆก็เอาไปแลกนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ grinding grinding ไปเรื่อยๆนะครับเรามา recap อีกรอบนะครับสำหรับการลง Chaos Dungeon แบบรวดเร็วคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ก็คือเพื่อนๆนะครับควรที่จะเคลียร์ Daily ของ Chaos Dungeon ให้ครบก่อน 2 รอบนะครับ และเพื่อนๆก็เข้า Chaos Dungeon ไปนะครับ เคลียร์ห้องแรกให้ได้ 16%ก่อนนะครับ พอผ่านห้องแรกไปแล้วนะครับ เพื่อนๆเข้าห้องที่ 2 นะครับ เคลียร์ monster ทุกอย่างนะครับ โดยการกด Awakening Skill ก่อนนะครับ และเคลียร์ให้หมดจนถึง 46%นะครับ เพื่อนๆจะเจอบอสสีแดงปุ๊บใช่ไหมครับ เพื่อนๆเจอบอสสีแดงให้เพื่อนๆกด Awakening Skill อีกรอบนะครับ แล้วก็ฆ่ามอนสีแดงนั้นไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคลียร์แล้วมันจะเปิด Portal ขึ้นมานะครับ ถ้าเป็น Portal สีดำให้เพื่อนๆสามารถกด Leave และทำใหม่ตาม process ที่นัดบอกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเจอ Portal สีทองหรือ Portal สีแดงนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปในห้องนั้นนะครับ และให้เพื่อนๆทำการจัดการ Lucky Monster ทั้ง 2 ห้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องทองหรือว่าห้องบอสนั่นเองนะครับสำหรับเทคนิคนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่สามารถที่จะจัดการหรือ solo monster ได้นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้การ์ดอันนี้ได้นะครับ ก็คือเป็น Pirate Generation นะครับ คือจะเป็น damage บวก 300%ให้กับ Lucky Monster นั่นเอง ซึ่งนัด confirm นะครับว่า Lucky Monster เนี่ยจะเป็น monster ตัวสีทองและตัวตุ่นก็คือห้องเงินห้องทองนั่นเอง ส่วนห้องสีแดงเนี่ยนัดยังไม่มั่นใจนะครับว่ามันมีผลมากแค่ไหนแต่นัดใส่นั้นรู้สึกว่านัดตีแรงและเร็วขึ้นนะครับ แต่เทคนิคในการเคลียร์ห้องบอสนะครับก็คือให้เพื่อนๆเก็บโอบ Fighting Spirit แล้วค่อยกด skill Awakening Skill แล้วก็เราสามารถที่จะเคลียร์ได้นะครับ และ Engraving ที่นัดแนะนำสำหรับในการที่จะเคลียร์นะครับของทาง Chaos Dungeon นะครับนัดแนะนำอยู่ 2 ตัวก็คือ Preemptive Strike และก็ Awakening Skill นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเพิ่ม Spirit Absorption หรือว่าอยากจะเพิ่ม Keen Bunch ไป Spirit Absorption ก็คือวิ่งเร็วขึ้น หรือ Keen Bunch ก็คือจะเป็นทำให้crit แรงขึ้น ก็ตามสะดวกนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคแล้วก็เป็นบทสรุปสั้นๆ เกี่ยวกับการลง Chaos Dungeon ให้คุ้มค่ากับเวลาและของที่ได้นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถที่จะกดไลค์กด subscribe ให้นัด MYRO Gaming ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ มีอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์ติแล้วก็ชมได้ทุกเรื่องเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ